สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะ ที่อยู่ด้วยกันนี้เสียงกันไม่แล้ว ใครบรรยากาศรอบข้างนะครับผมอยากให้ดูบรรยากาศกันนะครับผม นี่ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กันด้วยนะครับ เข้ามาดูกันด้วยนะครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผมนี่นะครับผม ต้อนรับกันนะครับต้อนรับเข้ามาครับผม ขอบคุณผู้คอมเมนต์ด้วยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม ดูไลค์ดูคลิปกันด้วยนะครับผมให้มาติดตามคลิปนี้นะครับ ก็จะค่ำแล้วนะครับผมดูไปกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเก็บกันนะครับเก็บเก็บเก็บ